各位父母您好，小朋友们大家好，我们又见面了。中文活动上个星期呢，你们记住老师的歌词了吗？สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ พบกันอีกแล้วกับกิจกรรมพิเศษภาษา จีนนั่นเองค่ะเด็กๆ สัปดาห์ที่แล้วใครร้องเพลงกระต่ายสร้างบ้านของเราชื่อได้แล้วบ้างชิงจีโฉยกมือขึ้นมาให้สูงเลยค่ะ มีไหมเอ่ย โอ้โห มีเยอะมากๆเลยนะคะเด็กๆ好了同学们这个星期呢我们要学习的题目是是什么呢สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราจะเรียนรู้กันเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ เราจะได้เรียนรู้กันเรื่อง สถานการณ์ที่มีมารยาทและไม่มีมารยาทนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราชูจะให้เด็กๆจี้จู้เหลียงก็生词ให้เด็กๆจำคำศัพท์นะคะ ทั้งหมดสองรูปแบบนั่นเองนะคะคำที่หนึ่งนะคะ有礼貌再来一遍呢有礼貌คำนี้นะคะ有礼貌ก็จะแปลว่ามีมารยาทนั่นเอง เราจะเราชื่อนะคะจะให้เด็กๆดูรูปภาพด้านข้างเหล่าชื่อแล้วให้เด็กๆตอบเหล่าชื่อหน่อยค่ะว่าเป็นสถานการณ์ที่มีมารยาทหรือไม่มีมารยาทนั่นเอง ต่อมาค่ะเด็กๆ第二个生词คำศัพท์คำที่สองนะคะ不礼貌再来一遍呢不礼貌ประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่าไม่มีมารยาทนั่นเอง เดี๋ยวให้เด็กๆไปดูรูปภาพด้านข้างเหล่าชื่อกันเลยค่ะ第一个情况ตาแดนมองด้านข้างเหล่าชื่อเลยค่ะ คิดออกแล้วหรือยังนะตีตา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 อ่าถ้าเด็กๆมองไปที่ด้านข้างของเราชื่อ มีมารยาทไหมเอ่ยอ่า对了同学们不礼貌ไม่มีมารยาทนั่นเองค่ะ เนื่องจากเวลาที่ผู้ใหญ่นะคะ คุยกับเราพูดคุยกับเราใช่ไหมคะ พูดคุยกับเด็กๆ แล้วเราหันหลังให้กับผู้ใหญ่แบบนี้ได้หรือเปล่าคะ不会吧ไม่ได้ใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ第一个情况นะคะอ่าสถานการณ์สถานการณ์ที่หนึ่งนั่นก็คือ不礼貌ไม่มีมารยาทนั่นเองค่ะ接下来呢同学们第二个情况สถานการณ์สถานการณ์ที่สองนั่นก็คืออะไรเอ่ยมองไปที่ด้านข้างของเราชื่อเลย 想起来了吗？想起来了吗，同学们？滴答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 啊，想出来了。สถานการณ์ที่สองนั่นก็คือ有礼貌ใช่ไหมคะเด็กๆเป็นสถานการณ์ที่หมายถึงมีมารยาทนั่นเองเพราะอะไรเอ่ยเพราะที่เวลาที่เด็กๆเจอคุณครู คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะเด็กๆจะต้องก้มโค้งศีรษะลงในรูปแบบการเคารพแบบประเทศจีนนะคะก้มศีรษะลงไป และพูดว่าหนีเห่านั่นเองสรุปว่าสถานการณ์ที่สอง有还是不礼貌呢อ่าสถานการณ์ที่สองมีหรือไม่มีเอ่ย อ่าเป็นมีมารยาทนั่นเองค่ะ有礼貌再来一遍呢有礼貌มีมารยาทนั่นเองค่ะ第三个情况สถานการณ์ตอนที่สามใช่ไหมคะเด็กๆให้เด็กๆมองไปที่ด้านข้างของเราชื่อเลยมีมารยาทหรือเปล่าเวลาที่เด็กๆไปเที่ยวหรือไปสถานที่ต่างๆเราสามารถ แบบนี้ได้ไหมคะ不会吧是吗ไม่ได้ใช่ไหมคะ所以呢ดังนั้นสถานการณ์นี้有还是不礼貌呢滴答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 อ่าเสียง出来了สถานการณ์นี้นั่นก็คือ不礼貌นั่นเองค่ะเด็กๆแปลว่าไม่มีมารยาทนั่นเองค่ะ第四个情况สถานการณ์ที่สี่นะคะเด็กๆอันสุดท้ายของเราแล้วให้เด็กๆมองไปที่ด้านข้างของเราชื่อเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะกำลังทำอะไรเอ่ย knock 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 นั่นก็คือเชี่ยวเหมินใช่ไหมคะ他在敲门ผู้ชายท่านนี้นะคะกำลังเคาะประตูอยู่ลองเด็กๆลองเดาดูสิคะเมื่อเวลาที่ประตูปิดอยู่ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องน้ำ หรือห้องต่างๆที่ประตูนั้นถูกปิดอยู่เด็กๆสามารถเปิดประตูแบบนี้เข้าไปได้หรือเปล่า同学们你们想一想啊เด็กๆลองคิดดูนะคะว่าทำแบบนี้ได้หรือเปล่าอืม不会吧是吗ไม่ได้นะคะเด็กๆเด็กๆจะต้องทำอะไรเอ่ย 敲门นั่นก็คือการเคาะประตูนั่นเองนะคะเด็กๆ所以呢这个男生有还是不礼貌呢ดังนั้นผู้ชายท่านนี้มี มารยาทหรือไม่มีมารยาทกันคะเด็กๆตีตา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  อ่าเสียงชูไหล了ยังไงบ้างคะผู้ชายคนนี้ ตอบว่าอย่างไรเอ่ย อ่า有礼貌再来一遍呢有礼貌แปลว่ามีมารยาทนั่นเองค่ะ 好的，同学们怎么样呢？เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับสี่สถานการณ์ของเหล่าชื่อที่สามารถทำให้เด็กๆเข้าใจและ ทำให้เด็กๆรู้มารยาทหรือวัฒนธรรมต่างๆได้ใช่ไหมคะเด็กๆเอาละค่ะเด็กๆ这个视频呢我们结束了คลิปวิดีโอนี้นะคะได้จบลงแล้วค่ะเด็กๆ可是呢老师要总结一下แต่ว่านะคะเด็กๆเราชื่อจะขอสรุปคลิปวิดีโอนี้อย่างสั้นๆเลยนะคะเวลาที่สถานการณ์ที่หนึ่งคือเวลาที่มีผู้ใหญ่พูดกับเรานะคะเด็กๆเราไม่สามารถหันหลังให้กับผู้ใหญ่ได้แต่ว่าถ้าเกิดผู้ใหญ่คนนั้นเป็นคนแปลกหน้าเราทำไมเอ่ยเราต้องอยู่ใกล้ๆกับพ่อแม่นั่นเองนะคะ第二个情况สถานการณ์สถานการณ์ที่สองนั่นก็คืออะไรเอ่ยเวลาที่เราเจอเหล่าชื่อเจอผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเด็กๆเจอเหล่าชื่อเจอเซนเซเจอ teacher หรือเจอครูหลังครูโต้งหรือว่าคุณครูท่านอื่นภายในโรงเรียนใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือว่าป้าแม่บ้านป้าพันโรงนะคะเด็กๆจะต้องสวัสดีเขาด้วยการก้มศีรษะลงไปทักทายว่าหนีห่าวเป็นแบบภาษาจีนนะคะ第三个情况สถานการณ์ที่สี่เวลาที่เด็กๆไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆนะคะเด็กๆไม่สามารถตะโกนเสียงอา อา แม่จ๋าแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะเด็กๆเพราะจะทำให้รบกวนบุคคลที่อยู่ด้านข้างของเรานั่นเอง最后同学们第四个情况สถานการณ์ที่สี่นั่นเองเวลาที่เห็นประตูปิดอยู่เราต้องเชี่ยวเหมือนใช่ไหมอ่าเด็กๆจะต้องเคาะประตูก่อนที่จะเปิดประตูเข้าไปนั่นเองนะคะเด็กๆ好了同学们老师总结完了老师สรุปเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ好的同学们时间到了我们下课吧起立คือ ถูกต้องค่ะเด็กๆมือขวากำและมือซ้ายแบประสานกันไว้ที่อกพร้อมพูดคำว่า谢谢老师呀再见ค่ะเด็กๆ晚上课见面吧บ๊ายบาย。